เครียดนอนไม่หลับ แต่ยานอนหลับไม่ใช่คำตอบ ปัญหานอนไม่หลับเนาะเป็นปัญหาระดับโลกมากเลย อายุน้อยลงก็เริ่มมีปัญหานอนไม่หลับแล้วเพราะสังคมเราเครียดขึ้นเนาะอย่างที่เรารู้สาเหตุหลักๆของปัญหานอนไม่หลับเนี่ยมันก็คือการเสียสมดุลของระบบสารสื่อประสาทพอเรานอนไม่หลับแล้วเนี่ยการที่จะไปพึ่งพายานอนหลับเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่ดี จริงๆ เรามีทางเลือกอื่น ๆ ที่ปลอดภัยกว่านะครับในการที่จะช่วยให้คุณภาพการนอนหลับของเราดีขึ้นนะครับ3ทางเลือกนะครับที่ใช้ในการต่อสู้กับปัญหานอนไม่หลับ ข้อที่1นะครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยโดนแดดไปโดนแดดระหว่างวันให้มากขึ้นนะครับข้อที่2นะครับจัดการเรื่องของ sleep hygiene ให้ดีจัดการเรื่องของแสงสีฟ้าเพราะมันจะรบกวนฮอร์โมนเมลาโทนินของเรานะครับข้อที่ 3 ปรับสมดุลฮอร์โมนนะครับอาจจะต้องใช้ตัวช่วย อย่างเช่น พวกการตรวจวัดระดับพวกฮอร์โมน ปรับสมดุลฮอร์โมนด้วยการใช้วิตามินหรือแร่ธาตุบางชนิด จริงๆ บางคนทำพวกนี้ก็ไม่ต้องทานยานอนหลับก็นอนหลับสบายได้เลยสำหรับใครที่ปฏิบัติตามคลิปนี้แล้วยังไม่สำเร็จนะครับ แนะนำเข้ามาปรึกษากับคุณหมอได้นะครับ เพราะสุขภาพดีมีได้ที่ WPloenchit ครับ